กุฏิชีวาภิบาลของอำเภอวาปีปทุมในการที่จะดูแล อาการเจ็บป่วยของพระภิกษุนะครับวันนี้ท่านนายอำเภอท่านติดราชการที่ในศาลากลางนะครับท่านได้ก็เลยมอบหมายให้ทางทีมงานวาปีปทุมนะครับให้ผมได้มาทำหน้าที่กล่าวต้อนรับแทนแล้วก็ ขอต้อนรับท่านในการมาเยี่ยมเยียนและก็ทำพิธีเปิดศูนย์กุฏิชีวาภิบาลของอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งครับ
กราบนมัสการท่านพระครูสุธรรมจารีเจ้าคณะตำบลหัวเรือ พระครูเกษมสารสุนทรเจ้าคณะตำบลโพชัย พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ แล้วก็เจริญพรไปยังท่าน ดรนายแพทย์พิทักษ์พงษ์พายุหะนายแพทย์สุขจังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวาปีปทุม ท่านสาธารณสุขอำเภอวาปีปทุม แล้วก็ทางหัวหน้าส่วนราชการทุกคนทุกท่าน ก็ ยินดีต้อนรับณศูนย์ปฏิบัติธรรมกตัญญู สถาบันสติปัฏฐานแห่งนี้ นะซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ได้ มีการดูแลพระสงฆ์อาพาธด้วย จริงๆในหลัก ของศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือการเจริญจิตตภาวนา เป็นหลักนะก็คือการมุ่งเน้นที่จะ รักษาเยียวยาจิตใจ แต่ว่าในส่วนของสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติก็ได้ มุ่งเน้นให้พระสงฆ์เนี่ยได้ดูแลกันเองตามพระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ว่าผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคตผู้นั้นพึงพยาบาลภิกษุอาพาธเถิด ทางคณะสงฆ์ก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลพระสงฆ์อาพาธ เพราะว่าพอมีพระสงฆ์อาพาธที่ท่านป่วย บางครั้งเนี่ยญาติโยมที่จะดูแลอาจจะไม่สะดวกในการดูแล นะอาจจะต้องการให้ท่าน ศึกหาลาเพศมาเพราะว่าจะได้ดูแลได้สะดวก แต่ว่าพระสงฆ์บางส่วนท่านก็อยากครองเพศบรรพชิตไปจนถึงวาระสุดท้าย แต่เนื่องจากในเรื่องของผู้ดูแล ที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงทางคณะสงฆ์ก็เลยได้มีนโยบายในเรื่องของการ ให้พระสงฆ์เนี่ยได้ศึกษาในเรื่องของวิชาความรู้เพื่อจะดูแลพระสงฆ์กันเอง ทำหน้าที่เป็นพระคิลานุปัฏฐาก ในการดูแลพระสงฆ์อาพาธในยามเจ็บป่วย บางครั้งไปที่โรงพยาบาลก็อาจจะไม่สะดวกเนื่องจากในเรื่องของ มีพระธรรมวินัยในการที่จะดูแลพระสงฆ์ บางครั้งในเรื่องของสถานที่ที่อาจจะไม่ค่อยสัปปายะ ทำให้อาจจะเกิดความไม่สะดวก ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมได้คำนึงถึงในเรื่องของการดูแลพระสงฆ์อาพาธหรือแม้กระทั่งญาติโยมที่เจ็บป่วยที่ไม่มีสถานที่ ที่จะพักผ่อน เยียวยารักษา ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้ไวมากขึ้น นะถ้าเกิดเราได้มีการดูแลรักษาที่ดีทั้งครบทั้งสี่ด้าน นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านในเรื่องของร่างกายจิตใจ สังคมหรือทางด้านจิตวิญญาณ นะก็จะทำให้อาการเจ็บป่วยนี่หายได้ไวหายได้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของระยะสุดท้าย ถ้าท่านมีสถานที่ที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสงบ มีความผ่อนคลาย นะก็จะทำให้จิตใจเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้น นะเพราะในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของมิติทางด้านด้านจิตวิญญาณ นะด้านสังคมและก็ทางด้านจิตใจ นะเพราะฉะนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายที่ได้มาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางรพสตทางโรงพยาบาลวาปีปทุมหรือจากหน่วยงานต่างๆได้ให้การสนับสนุนและวันนี้ก็ได้ทางสาธารณสุขจังหวัดนะซึ่งท่านก็ได้ให้ความสำคัญ ในการที่จะได้มาดูแลในเรื่องของพระสงฆ์อาพาธ ที่เจ็บป่วยซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะมีพระสงฆ์ที่อาพาธเนี่ยแวะเวียนมาอยู่เรื่อยๆนะทั้งเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆหรือเจ็บป่วยที่ต้องเป็นระยะเรื้อรังที่ต้องดูแลกันนาน อย่างตอนนี้ขณะนี้ก็จะมีพระสงฆ์ที่ อาพาธสองรูปที่อยู่กุฏิก็มีกุฏิอยู่สองหลัง นะก็หลังนี้แล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงข้างๆศาลาก็จะได้พาไปเยี่ยมชม นะก็ ต้องอนุโมทนาสาธุกับทางญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ได้ให้ความสำคัญในการดูแลพระสงฆ์อาพาธ นะก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการ ที่จะได้เปิดกุฏิสงฆ์อาพาธต่อไป
นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิจยจยคกลละตลละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนราชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโท ชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราจิตาคิตาเสนาริปุณสุทธิโน รดีชัยชัยสุขาสุขาจีวีชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารปินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภวัตเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุระ